สวัสดีครับ วันนี้จะทำต้มจืดวุ้นเส้นนะครับ เราไปดูเลยครับ ต้มน้ำก่อนนะครับ ต้มน้ำกระเทียมก่อนนะครับ แล้วก็ เตรียมผักกาดนะครับ แล้วก็หอมนะครับ เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ล้างแล้วก็สับความสะอาดแล้วก็จะมาซอยนะฮะ ครัวจะรกหน่อยนะครับ มันอาจจะรกหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ต้มหม้อ แผ่นกล้องนะครับ จานก็เยอะเหลือเกินนะครับ อยู่คนเดียวจานเยอะมาก หมูนะครับ รอครับ ใส่หมูนะครับ น้ำเดือดก็ใส่หมูไปเลย นะครับ เราจะทำการใส่ผักนะครับ นี่ผักนะครับ ใส่ไปเลย ผักครับ กิน กันเยอะครับ ใส่ผักไปนะครับ ใส่ไปเลย นี่ครับ ผมใส่หมูบดไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ชูรสแล้วเกลือครับเผอิญรสดีหมดนะครับ รสดีหมด นะฮะก็รอให้มันเปื่อยนิดๆนะฮะ โอเคความอร่อยนะครับ ใส่ ซอสไปนิดนึงนะฮะ ใส่ซอสหอยเสร็จก็ วุ้นเส้นนะฮะใส่เลย นะฮะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนไว้นะ ครับ รอนะครับ รอให้มันเคี่ยวครับสักประมาณสัก10 นาที นะก็จะกินได้แล้ว นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือใส่ หอมครับ ใส่หอมลงไปนะครับ คนนะครับ คนเสร็จแล้วครับ คนนะฮะ ก็ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ รอเสิร์ฟนะครับ รอกินได้ อร่อยอร่อย FM เฮ้ย